โอเคนะครับ ตัวเครื่องครับ ข้างในกล่องก็จะเป็นสายชาร์จ อะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเค เข็มจิ้มซิมน่าจะอยู่ตรงนี้ เข็มจิ้มซิมจะตรงนี้นะครับข้างหลัง นี่นะครับ โอเค เครื่องครับ เปิดพร้อมกันเลยนะครับ